มักเนาะ
ตามสูตรเลยเนาะ
นะครับตามสูตรนี่4 5ให้มักก็คือ5กับ2
มาหากับสอง วงเห็นไหม วงเลยวงเลยวงเลยโอ้ยเข้าทางแล้วงวดนี้ คิดไว้ในใจอยู่หากับสอง นี่ บนห้า บนห้ากับสองนะครับ ไม่สูตรเลขวิ่งไปก่อนบนห้ากับสองเห็นไหมชัดไหมครับ ท่านผู้ชมชัดไหมเห็นไหมครับ
ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ ที่ นะครับ มันผิดพลาดนะครับก็ต้อง
แต่ก็สู้ไหมนะ สู้ไหม
มันก็เลขมันก็เดือนหนึ่งมันก็มี2 ครั้งนะครับ เราก็ต้องมาสู่กันต่อนะครับ
คือนักมวยเนาะ <laughs> ถึกนอก <laughs> เนาะพ่อใหญ่
มันก็
ถึกนอก
ส่วนเลขวิ่งเนาะมันก็เข้ามาหลายงวดนะครับมันก็มาฟาดงวดที่แล้ว
บ่เข้าจักตัวเลย
มันก็บ่มีแต่ว่ายอมรับเลยนะครับ
ยอมรับเลยครับโอ้สุดยอดนะครับ
ครับ ส่วนเลขให้18ไปก็ไปออก17นะครับมันก็ถือว่ามัน ผิดเป้านะครับ
ให้60ไปมันก็ออก
ให้ 60ครับออก61นะครับ
<laughs> มันก็ออก61ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะครับเพราะว่าเฮาก็ต้องมันเป็นแนวทางการใบตัวเลขนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับมันก็ต้องมีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับมันก็เข้าใจนะครับในตรงนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยไอ้ FC ทุกท่านล่ะครับที่ติดตามนะครับ
แต่ก็ขอขอบคุณ FC นำนะครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณ
ที่ว่า
FC นะครับที่
แม้กระทั่งถือบ่ถือเนาะเพิ่นก็ซอยเหลือมา
ถือกบ่ถือกหรือว่าหลุด บ่หลุดคนก็ให้กำลังใจผมตลอดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
สำหรับถุงหน้าท้องพ่อใหญ่ใจ
ที่ซอย ถุงหน้าท้องผมนะครับ แล้วก็ซอยให้กำลังใจนะครับค่ารถ ไปหาหมอนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ชูต่อ
งวดใดงวดหนึ่งแหละครับเพราะมันจะเป็น โอกาสที่ดีนะครับ ของเฮานะครับ อาจจะมีโชคในงวดต่อไปก็ได้นะครับ มันสิ เข้าหรือบ่เข้านะครับ
ก็มีเหมือนเดิมอ่ะแต่ดู
ครับ
วันนี้ก็แถมเลขวิ่งให้ไม่ใช่เลขวิ่งแถมหรอกครับปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเลขวิ่ง ครับสวัสดีครับพี่ ซัมซุงเจพัทพี่เจนทง
อืม
พี่ลินดาสวัสดีครับให้กำลังใจทุกท่านครับวันนี้ก็นะต่องวดวันนี้มาเช้าหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็มาเติมเต็มให้กับ นะลุงใจให้กำลังใจกันต่อ5นะครับ กรอบสีแดง หนึ่งบอกว่าเอาวิ่งไปก่อนแล้วเขียนตัดสีน้ำเงินเอาเนาะลุงเนาะ
อืม วิ่ง
2 3 4 5บนล่างไหม
นี่บน บนนี่นะ
ครับ
กรอบสีเดียวอยู่บ่ สีดำนี่ละ สำหรับเลขวิ่งนะครับ <coughs> งวดวันที่16กรกฎาคม65นะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับมี4มี5ล่างนะครับ มี2มี3ครับ
มักตัวใดล่ะคักข้อมูล
ให้มักเนาะ
ตามสูตรเลยเนาะ
นะครับตามสูตรนี่4 5ให้มักก็คือ5กับ2
มักหากับสอง วงเห็นไหม วงเลยวงเลยวงเลยโอ้ยเข้าทางแล้วงวดนี้ คิดไว้ในใจอยู่หากับสอง นี่ บนห้า บนห้ากับสองนะครับ ไม่สูตรเลขวิ่งไปก่อนบนห้ากับสองเห็นไหมชัดไหมครับ ท่านผู้ชมชัดไหมเห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะ มักห้ากับสองล่างนี่ชอบสองลุงใจชอบบนลุงใจชอบห้านะครับ
บนเนี่ยมันอาจจะออกหาสองเลยก็ได้
ออกจะ5 2เลยบ่เอาล่างหรือบนทำไมชอบห้ากับสอง
<laughs> ลองบนแล้วมันออกมันบางทีมันก็ออกสลับกันเลยมันเพราะ
บันไดมันได้บ่ลุง
ว่ามันมักเนาะมันเด่น
ครับ ตามสูตรเลยเนาะ
นะครับตามสูตรนี่4 5ให้มาก็คือ5กับ2
มาหากับสอง วงเห็นไหม วงเลยวงเลยวงเลยโอ้ยเข้าทางแล้วงวดนี้ คิดไว้ในใจอยู่หากับสอง นี่ บนห้า บนห้ากับสองนะครับ ไม่สูตรเลขวิ่งไปก่อนบนห้ากับสองเห็นไหมชัดไหมครับ ท่านผู้ชมชัดไหมเห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะ มักห้ากับสองล่างนี่ชอบสองลุงใจชอบบนลุงใจชอบห้านะครับ
บนเนี่ยมันอาจจะออก52เลยก็ได้
ออกจะ52เลยบ่เอาล่างหรือบนทำไมชอบห้ากับสอง
<laughs> ลองบนแล้วมันออกมันบางทีมันก็ออกสลับกันเลยมันเพราะ
บันไดมันได้บ่ลุง
ว่ามันมักเนาะมันเด่น
ครับ
ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ ที่ นะครับ มันผิดพลาดนะครับก็ต้อง
แต่ก็สู้ไหมลุง สู้ไหม
มันก็เลขมันก็เดือนหนึ่งมันก็มี2 ครั้งนะครับเนาะ เราก็ต้องมาสู่กันต่อนะครับ
คือนักมวยเนาะ ถึกนอก <laughs> เนาะพ่อใหญ่
มันก็
ถึกนอก
ส่วนเลขวิ่งเนาะมันก็เข้ามาหลายงวดนะครับมันก็มาพลาดงวดที่แล้ว
บ่เขาจักตัวเลย
มันก็บ่มีแต่ว่ายอมรับเลยนะครับ
ยอมรับเลยครับโอ้สุดยอดนะครับ
ครับ ส่วนเลขให้18ไปก็ไปออก17นะครับมันก็ถือว่ามัน ผิดเป้านะครับ
ให้60ไปมันก็ออก
ให้ 60ครับออก61นะครับ
<laughs> มันก็ออก61ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะครับเพราะว่าเฮาก็ต้องมันเป็นแนวทางการใบตัวเลขนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับมันก็ต้องมีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับมันก็เข้าใจนะครับในตรงนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยไอ้ FC ทุกท่านล่ะครับที่ติดตามนะครับ
แต่ก็ขอขอบคุณ FC นำนะครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณ
ที่ว่า
FC นะครับที่
แม้กระทั่งถือบ่ถือเนาะเพิ่นก็ซอยเหลือมา
ถือกบ่ถือกหรือว่าหลุด บ่หลุดคนก็ให้กำลังใจผมตลอดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
สำหรับถุงหน้าท้องพ่อใหญ่ใจ
ที่ซอย ถุงหน้าท้องผมนะครับ แล้วก็ซอยให้กำลังใจนะครับค่ารถ ไปหาหมอนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
บน5กับ2นะครับไม่สูตรเลขวิ่งไปก่อนบน5กับ2เห็นไหมชัดไหมครับ ท่านผู้ชมชัดไหมเห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะ มัก5กับ2ล่างนี่ชอบ2ลุงใจชอบบนลุงใจชอบ5นะครับ
บนเนี่ยมันอาจจะออก52เลยก็ได้
ออกจะ52เลยบ่